สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะเด้อ มากินต้มยำหัวปลาพี่น้อง หัวปลาแซลมอนเนาะค่ะ หัวปลาซื้อมาสดๆ เด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยมาแช่ฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้อง สองหัวบักใหญ่เลยจ้ะ ต้มปลาแซลมอนพี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ หัวใหญ่ๆ เนื้อหลายๆ จ้าพี่น้องจ้า ต้มปลา ต้มปลา ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดแฮงจากเล่นสงกรานต์พี่น้อง หลายมื้อผ่านมาแล้วล่ะจ้ะ มาซดต้มปลาฮ้อนๆ นำกันเด้อจ้า ของแซ่บ ของแซ่บ ปรุงได้รสชาติพอดีแล้วเนาะจ้าเนาะ ออกเปรี้ยวๆ จักหน่อยพี่น้อง คล่องคอดีเนาะจ้า ต้มปลา ต้มหัวปลาพี่น้อง ต้มหัวปลา มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใด ฝนสิตก ฝนตกเนาะค่ะ ข้างนอกพี่น้อง อันถึงจะเป็นหน้าร้อน จะเข้าหน้าร้อนของต่างประเทศ แต่ก็คันฝนตกก็สิหนาวๆ ดังไฟผิงคือเก่าเนาะจ้ะ มาซดต้มปลาฮ้อนๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ น้องกินข้าวออนไลน์นำกัน ซดต้มหัวปลาค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องจ้า ต้มหัวปลาเนาะค่ะพี่น้อง มาซดนำกันฮ้อนๆ เด้อจ้า ต้มยำหัวปลาค่ะ หัวปลาแซลมอนพี่น้อง สมุนไพรล้วนๆ เลยจ้ะ หัวใหญ่ๆ พุ้นเด้พี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแซ่บๆ นำกันพี่น้อง หัวปลาแซลมอนจ้ะ เนื้อหลายๆ เด้จ้าพี่น้อง ยายสิเอาพริกผงใส่จักหน่อย แล้วก็สิเอาผักชีหอมป้อมโรยหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้หุงข้าวแล้วเนาะจ้ะ รสชาติเพิ่นได้แล้วพี่น้อง นี่ แซ่บ แซ่บพี่น้อง เปรี้ยวๆ ต้มยำหัวปลา ต้มยำหัวปลา ซดฮ้อนๆ แก้แห้งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง <laughs> กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีจ้า กินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ ต้มปลาฮ้อนๆ ค่ะ ใส่พริกผง เปรี้ยวบ่สะใจ บีบบักนาวใส่อีกนะจ๊ะพี่น้อง นี่ ตัวเปรี้ยวเผ็ด ส้มๆ เนาะค่ะ ส้มๆ พี่น้อง <laughs> ต้มปลา ต้มปลาจ้ะ ต้มปลา ต้มปลาพี่น้อง ซดฮ้อนๆ นำกันเด้อ